วันนี้ฮานอยเวียดนาม VIP นะคะ ให้เด่นสองกับสี่นะคะ สองและสี่นะ
เตือนวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเพจผู้หญิงดวงดีแล้วก็ชิลลี่เวลาเดิมเนาะ สี่โมงประมาณนี้นะ อ่าวันนี้ตามสัญญานะ เราจะมาจุดธูปเลขนะคะ ให้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาเนาะ จำไม่ได้ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็มาดูแนวทางที่จะแปะไว้หลังจาก ไลฟ์สดนะคะ วันนี้ฮานอยเวียดนาม VIP นะคะ ให้เด่นสองกับสี่นะคะ สองและสี่นะ ตัวเจาะค่ะ สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด มาเรามาต่อที่ลาวนะคะ วันนี้วันพฤหัสมีลาวพัฒนาเนาะ เด่น หนึ่ง และสามนะ หนึ่ง และสามนะคะ ตัวเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า
กติกาการให้คะแนน สาม ตัวตรง สองร้อยห้าสิบ แต้ม สาม ตัวโต๊ด ห้าสิบ แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน สี่ ตัว สอง ตัวตรง ยี่สิบห้า แต้ม สอง ตัวกลับ สิบสอง แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน แปด ตัว วิ่งบน สาม แต้ม วิ่งล่าง สี่ แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ